สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีวันอาทิตย์จ้ะ เช้าวันอาทิตย์ กำลังว่าสิกินข้าวเช้าจ้าพี่น้อง ของพ่อใหญ่ได้โรตีจ้ะ พ่อใหญ่ลาวอุ่นแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ โรตีหนึ่งแผ่นของพ่อใหญ่ ของยายเอ๋จ้ะพี่น้อง ซุบบักเขือ ยายเอ๋ซุบแต่มื้อวาน เลยแบ่งมาไว้ถ้ากินมื้อนี้นำจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ มากินข้าวยายเอ๋ได้ข้าวเหนียว My love come come <laughs> พ่อใหญ่ว่าเจ้าอัดคลิปเจ้าให้มันแล้วก่อนพะนะ <laughs> ข้อยจั่งสิมาเพิ่นว่า ก็ไปยืนลี้อยู่พุ้นพี่น้อง <laughs> โอเค มาจ้ะพี่น้องบัดนี้ ก่อนกินข้าวเช้าออกกำลังกายเอาแต่ตายเป็นจ้ะ ออกกำลังกายเมื่อยๆ ก็มากินแนวกินแซ่บๆ บัดนี้พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดน้ำหนักจั่งสิลงบัดนี้ <laughs> บักแตงอยู่ในสวนจ้ะ บักแตงกรอบดีดีพี่น้อง ในสวนฝนตกพี่น้อง ฝนตกบัดนี้มันจื้นมันอึน ยายเอ๋อยากเก็บผักใบบัวบกอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันจื้นแฮง ก็เลยบ่ได้ใบบัวบกมากินกับซุบบักเขือเลย แซ่บคักพี่น้อง ซุบบักเขือยายเอ๋คั่วบักพริกกับคั่วกระเทียมมาตำ ของพ่อใหญ่ได้แกงดานจ้ะพี่น้อง กับแกงกะหรี่ป่านี่ ยายเอ๋เฮ็ดมื้อวานนี่จ้ะ พ่อใหญ่เอาซ้อนให้ แกงดานจ้ะพี่น้อง แกงดานหรือแกงถั่ว อาหารอินเดียส่วนมากสิสีเหลือง เพราะว่าเพิ่นใส่ผงขมิ้นจ้ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นอาหารแบบใดเนาะ เขาเจ้าสิใส่ขมิ้นจ้ะ คือจั่งอาหารอีสานบ้านเฮาล่ะจ้ะ อาหารอีสานบ้านเฮาใส่ปลาร้าเนาะพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง ซุบบักเขือ ฝนตกเบิดมื้อมาได้สองมื้อแล้วจ้ะ ตั้งแต่มื้อวานพี่น้อง ไปไสบ่ได้เลย ตกตั้งแต่เช้า จนเท่ากลางคืน จนเท่าเดี๋ยวนี้พี่น้อง เช้าวันอาทิตย์ อยู่นี่พี่น้องเข้าหน้าร้อนแล้วจ้ะ เข้าหน้าร้อนตั้งแต่เดือนตุลาพี่น้อง แต่ว่าบ่ร้อนเลยจ้ะ หนาว มื้อนี้ยิ่งแต่ฝนตกจ้ะพี่น้อง หนาวบักคักเลย อยู่บ้านเฮาผัดหน้าหนาวผัดบ่หนาวเนาะจ้ะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนพะนะ ลูกสาวว่า ยายเอ๋ส่งข้อความไปถามลูก หนาวไหมคะ ร้อนแม่พะนะ <laughs> ถามลูกมื้อใดลูกก็มีแต่ว่าฮ้อนจ้ะพี่น้อง บ่หนาวจักเทื่อ คือเป็นแนวนั้นเนาะจ้ะเนาะ โลกเฮามันเปลี่ยนเนาะจ้ะ ออสเตรเลียฮ้อน แต่บ่ฮ้อนพี่น้อง อากาศเย็น เมืองไทยเฮาช่วงหน้าหนาวผัดบ่หนาว ฮ้อน ก็เป็นแนวนั้น ทางโซนยุโรปเข้าหน้าหนาว เขาเจ้าผัดว่าปีนี้หนาวมาไว หิมะมาไวพี่น้อง อากาศมันเปลี่ยนแปรปรวนไปเบิดเลยจ้ะ เป็นไปทั่วโลกเลย มื้อวานนี้เฮ็ดแกงกะหรี่ให้พ่อใหญ่กิน ได้กางฮ่มพี่น้อง กางฮ่มไปตากฝนเก็บบักเขือเทศอยู่ในสวน ฝนตกดีคัก ผู้ใดคือยายเอ๋บ่ มักกินอาหารอีสานจ้ะพี่น้อง มักกินอาหารลาวๆ อาหารไทยยายเอ๋บ่ค่อยสู้จ้ะ พวกกะทิ พวกอิหยังซี้ ยายเอ๋บ่ค่อยสู้ ยายเอ๋มักกับข้าวอีสาน เบิ่งท่าทางยายเอ๋บ่เป็นตาอิ่มง่ายดอกพี่น้อง จั่งใดยายเอ๋ก็ขอตัวกินข้าวก่อนเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่ติดตามเบิ่งคลิปของยายเอ๋จ้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจยายเอ๋นำเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า